กับรถเก๋งมือสองนะคะ ประหยัดมากๆ ติดแก๊ส LPG มาด้วยนะคะ ประหยัดสุดๆค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถ Honda City ZX ค่ะ รถปี ศูนย์หก ค่ะทุกท่าน ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทรงสวยชุดแต่งรอบคันค่ะ เครื่องยนต์นิ่งๆนะคะ และประหยัด ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ เกียร์ออโต้ พวงมาลัย power นะคะ กระจกขึ้นลงใช้งานได้ปกติ มีดิสเบรคสี่ล้อค่ะ เล่มมีอยู่ครบพร้อมโอนเลยนะคะ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถอยู่ที่กำแพงเพชร สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม หรือว่านัดดูรถทดลองขับนะคะ ท่านติดต่อสายตรงด้วยตนเองค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลย โทรนัดล่วงหน้านะคะ เพื่อจะได้อัปเดตสถานะของรถกันก่อนค่ะ เข้าไปดูตัวจริง ไปทดลองขับ ไปดูเลขเครื่อง ไปดูเอกสารให้ชัดเจนนะคะ เพื่อความสบายใจของตัวท่าน admin ก็เพียงนำเสนอเบื้องต้นให้ชมเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ